สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับนี่พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาที่อำเภอกู่แก้วครับพี่น้อง ครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมารับชมตองวดครับ ปู่อยู่กู่แก้วนะครับพี่น้องงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับอันนี้ก็เป็นหอระฆังนะครับเนาะครับ ก็ก็สร้างไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องนะครับเนาะเอาไปรับชมตองวดนำกันครับ งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะ ครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ
ครับ
เนี่ยจะเล่นพรอยู่ดีเป็นสุขสุขสุขคนเด้อเฮ็
ค่ะ
ครับ
ดอะไร
สาธุ
ปู่
เนาะ
ค่ะปู่
ครับ
มวยก็บ่เข้าเรือแล้วเอาไหมเพราะเป็นแนวทาง
อ่าครับปู่
ค่ะ
ใหม่ว่าสิบ่จุด
วาสิบจุด
เลขธูปชุดนี้หั่น ว่าสิตั้งไม่ขอใหม่เริ่มต้นตั้งขอใหม่เพราะว่า
ครับปู่ ขอไม่
เลขมันโดนลอกโดนอย่างนี้นี่ถ้ามันพลาดไปหลายมันแห้งสิไก่ไป
ครับปู่
ค่ะปู่
นี่แต่ว่าของงดเลขธูปชุดนี้ปล่อยแต่เลขอันคำนวณ
อืม ครับ ปล่อยแต่เลขคำนวณนะ
ค่ะ
เพราะเป็นแนวทางให้ญาติโยมลองเบิ่ง
ปู่ ครับ อ่า
เลขธูปก็เอาตัวเก่าหั่นละเดี๋ยวให้ซื้อตัวเก่าซื้อกับตัวเก้าสี่หั่นละ
ครับ เก้าสี่ติปู
ครับ
อืม
เก้าหก
เก้าสี่กับเก้าหก
แม่นสองตัวนี้
โอ้
เน้นเอาเก้าสี่คิดว่าคิดว่าล่างวะคิดว่า
ครับ อืม ครับปู
ค่ะ
เอา
แต่ว่างวดนี้บ่จุดนะปูเนาะ
บ่จุด
ครับ
ปู่บอกว่าจุดบาทนี่เลขออกเลยสิ ตั้งผมตั้งค่ายใหม่เลยสิตั้งขอใหม่บาทนี่เริ่ม
ครับ
ค่ะปู่
ต้นใหม่เลย
ครับปู
ค่ะ
ว่าอันนี้เขามันเกรงใจย่านอยู่จังสั้นจังสี่มันโดนเลขล็อกเลขหยังมันรถ
ครับ
พลาดสองงวดแล้วพลาดงวดที่สามนี่มันก็จะจ่อยคนบาทนี่ก็จะเสือละ
ครับ
ก็จะงวดไว้ซะดีกว่า
<laughs> ครับปูอ่า
ค่ะ
ทำได้จุดแล้วคนมัน นะฮะลอตเตอรี่จะเลือกไว้เถอะมันบ่ออกมันก็เป็นไปเนาะมันบ่แม่นแต่
ครับปูเอา
เอาผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะมันหลาย
ครับ
อ๋อนี่ล่ะเลขคำนวณก็ได้ชุดนี้ล่ะเออนี่ล่ะ
เลขคำนวณนะครับปู ครับท่านผู้ชม
ทั้งเลขธูปทั้งเลขธูปเก่าล่ะ
อ่า
มองง่ายไป
ครับ
ค่ะ
เอาไว้
ปู
ก็เป็นแนวทาง
ครับผม วิ่งบน วิ่งแปด กับหกนะปูเนาะ
แมน
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ผู้เดียว
ค่ะอื
<laughs>
มค่ะ
แปดหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสองนะครับเนาะแปดหนึ่งแปดหก หางเดียว นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนวิ่งล่าง วิ่งเก้า เก้าสี่ สี่เจ็ด เก้าหก โอ้ครับตัวเน้นนี่คือล่างนี่คือเก้าหกมาครับปู
ไว้มันก็พอเป็นแนวทางไปแล้ว
ครับปู
มันก็มีส่วนเบิดทั้งสามคู่ละแต่ว่าเพิ่นว่า
วิ่งเก้า
ส่วนตัวว่าเราว่าไง
ครับปู วิ่งเก้าครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับบน บนบนแปดกับหกวิ่งหกครับเน้นปูวงกลมเน้นที่หกครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งละโลนั่นออกนี่ละ
อ่า
ค่ะ
โอ้ สามตัวหางเดียวแปดหกหนึ่งตัวเน้นนี่คือหกหนึ่งเนี่ยเนาะปูเนาะตัววงกลม
แม่นแม่นหนึ่งอยู่หลังเลยสุดนี่
หนึ่งอยู่หลัง
เออ
ค่ะ
ครับปู
ถ้ามาทางล่างทางบนเป็นสิบเจ็ดอย่างนั้น
ครับ อ่า
ค่ะ
ล่าง
อันนี้กับปู
เก้าเก้าเก้าหกนี่พิเศษเอียงค่ะปู่
นะไม่ตัวพิเศษเลยแล้ววะ
ตัว ตัวพิเศษอื
เก่งกันหมู่แล้ว
อืม
ม
ค่ะ
ไง
ครับปู
อืมเน้นเล่นมาค่ะปู่เก้าหกนี่
ก็พิเศษ
ค่ะ
วิเก้าสี่กับเก้าหกนี่แล้วโลด
อ่า
ค่ะ
คือวิ่งเก่านะปูเนาะล่างเก้าสี่สี่เจ็ดเก้าหกเน้นที่เก้าหก
แม่แม่ แม่
ครับปู
ล่ะพอเป็นแนวทางเด้อญาติโยมก็ได้มันพลาดมาสองเทื่อแล้วปู่ก็ มันก็จิตใจก็บ่ค่อยเที่ยงปานใดบ่ค่อยมั่นใจปานใดเพราะเลขมันเลขมันเอาอยู่เมื่อกี้นี่เก่งสิบหกอยู่แม่นบ่
ครับปู ครับปู
กับมันสี่เจ็ดหัน
ครับ
เห็นได้มันเขาเขาพลาของเฮาออกไปซะ
อืม
ศูนย์หนึ่งหกกันมันก็ได้อยู่แล้วไผก็ได้แม่นบ่
ครับ
หลายหลายอาจารย์อยู่ได้สิบหกเมื่อกี้นี่
อืม
ชุดนี้ก็สิมีหลายอาจารย์อยู่หกหนึ่งนี่
ครับ
หกหนึ่งหกสองนี่ว่าง่ายไปก็
อืม ครับปู
เพราะว่ามันเลขคำนวณนี่มันท้ายตัวเก่า
ครับ
มันก็อยู่ตัวเก่ามันเปลี่ยนแต่
อืม
ศูนย์นั่นสิบห้าเนาะบ้านนี้เจ็ดศูนย์นี่นี่มันเปลี่ยนเลขหนึ่งตีกลับไปสิ
ครับ อืม สิบหกสิบเจ็ดบ่ปูหรือสิบหกอย่างเดียวหกหนึ่งอย่างเดียว
หกหนึ่งอย่างเดียวเหรอ
หกหนึ่งอย่างเดียวเลยนะปูเนาะ
อืม หกหนึ่งอย่างเดียวคำว่าคำพวกนี้บ่ออกเลขล่างนี่เลขล่างมันสิเปลี่ยนสิบเจ็ด
ครับ ครับโอ้นี่ครับ
อ่านั่นน่ะ แล้วมันนี่นี่มันสิพันกับโลดนี่ทันทีนี่อืม
อ่า ครับปู ถ้าชุดล่างครับ
เจ็ดโลเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งเมื่อกี้นี่เนี่ยมันสิแล่นกันขึ้น
ครับ
เก้าหกนี่ระวังเอาโลดนี่หกหนึ่งนี่
ครับปู
ค่ะอืม
ตัวบนหันว่าร้อยเป็นร้อยโลด
อืม ครับ อืม
มั่นใจหกเลยนะคะปู่ข้างบน
ไว้ถือเขาสามเอาสามตัวพูดแล้วแปดหกหนึ่งพูดแล้ว
ครับ แปดหกหนึ่งนะปูตัวเน้น
ค่ะ
<laughs> นิมิตดีว่าปู
โอ้ยฟันก็ฟันดีอยู่
ฝันดีนะปูเนาะอืม
อืม ฟันตัวนี้แหละครับ
ครับ
มันเป็นล่างๆผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งยกขึ้นมาว่าสิบสี่สี่สิบเอ็ดสิบสี่
ครับ
โอ้สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด
ครับ
มันเคียงเคียงกันกับตัวนี้เลย
อืม
ฝันได้มินิมิตได้นี่
ครับ
ค่ะ
นิมิตมันขึ้นว่านนี่แหละ
ครับ
มีสองคนมาสอนมาแซงกันอยู่ถือป้ายอยู่
ครับปู
คนหนึ่งป้ายหกหนึ่งคนหนึ่งก็สี่หนึ่ง
อ่า เอา
ค่ะ
มาแซงกัน
ครับ แต่ว่าปูบริเขียนให้นี่นี่ซีหนึ่งมาปูเอาเดี๋ยวผมยังเขียนไว้นิมิตปู
บ่บ่เขียนนะก็
ปูนิมิต
อืม บ่เขียนแล้วมันมันมันสีเข้าตัวหนึ่งแล้วมันต้องเข้าตัวหนึ่งอยู่
อ่า อ่า
ค่ะ
ละ
มั่นใจหกหนึ่งแล้วเนาะค่ะปู่
มันใจหกหนึ่งนี่แหละ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งก็บ่พื้นมันก็ คนอาจารย์มันก็มีหลายอาจารย์อยู่
ครับผม
ตามเบิ่งเบิ่งนี่ได้สี่หนึ่งนี่ได้
อ่า ครับปู
มาแห้งอยู่ได้สี่หนึ่งเด้
มาแห้งอยู่บ่ปู
หนึ่งสี่
แต่ว่าในในนิมิตเนี่ยเพิ่นยกเพิ่นยก
ยกไปแล้วยกแข่งกัน
แข่งยกป้าย ยกแข่งกัน
แมนกลับพร้อมเด้
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ที่ปู
เป็นสีใดเจ้าค่ะปู่
โอ้
อันนี้หกหนึ่ง
หกอืม
สีขาวนี่แหละสี
ครับ
โอ้ค่ะ
นี่แหละ
อืม
หนังสือสีมึกนี่แหละแต่ว่ากระดาษ
ครับ
อืมค่ะ
ขาว
อืมท่านผู้ชม
หนีบคืออันกันกับ อันนี้หาเอาหนีบเครื่องกลางเงี้ยยกแบบนี้
อ่า ครับปู
ปิ้นไปปิ้นมาสี่หนึ่งหนึ่งสี่
โอ้ค่ะ
เอาไปรับกฐินปูมือก่อนไปรับกฐินทั้งไหนก่อนครับปู
ไปรับบุญนะบ้าน บ้านอีหยังก็วัดดวงตามหาบัว
โอ
อืม้บ้านตาลน่ะบ่ค่ะ
บ้าน
บ้านตาด
บ้านตาล
ตาล
บ้านตาด
ขอนแก่นพุ่นทีครับปู
บัว
อุดร
อุดรอุดรโอ้อุดร
อุดร
บ้านตาดอุดร
บ้านตาด
แม่นบ้านตาด
ค่ะ
บ้านตาด โอ้ครับปู
แม่น พอดีเพิ่น เขียนอันขอขึ้นไปพอดีได้พอดีคือเจ้า
ครับ
ตก สามสิบกองตกอันดับที่หกอยู่โอ้บุญหลายตึก
ครับปู
โอ้ค่ะ
โอ
ได้อ้ยู่
ไปเราไปรับกฐินปูไปรับกฐิน
แม่ กองละ
บ่าวทอง
กองละแสนกว่าอยู่
โอ้
ค่ะ
ครับ
พอดีได้มาหอบเส้น
มา มาใส่หอระฆังนะ
สา
ค่ะ
ปู
ถูกก็เอาบุญ
อืม
อ่า
บารมีได้บนหนึ่งก็ได้บนหนึ่งมาสวยไม่ออกสาธุ
ครับ สาธุเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
เออ
อ่า เพราะว่า
เทวสาธุ
สองงวดแล้วเนาะปูเนาะ
มานมานมานสุดนี่มานแล้วล่ะมัน
อ่าชุดนี้
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าทั้งใหญ่เพิ่นให้มานแล้วไหม
แม่นปู
ค่ะ
ไปใช้ก็คือเป็นอันได้อยู่ไหม
<laughs> เนาะปูครับผม
เออเป็นอันโศกอันมานอยู่
แม่นปูสาธุครับงวดนี้ครับพี่น้องนะครับเนาะ
อืม ที่ว่ามั่นใจแล้วหกหนึ่งสุดนี้เด้
หกหนึ่งมาปู
ค่ะ
แม่น
เอาแต่ว่าเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนในเลขนิมิตเลขนิมิตปูลงไปนํอยู่สี่หนึ่งเนี่ย
นี่สี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่
สีหนึ่งก็งามอยู่แล้ว
สี่แม่น
นะครับเนาะ
ค่ะปู่
แม่น
กันไว้ผมจะเขียนว่านิมิตปู
เอออันนี้เลขนิมิตเลขฝันว่า
อ่า
ง่ายเด้
ครับแมน
เขาเขามาเพิ่มกับ แม่นบ่เพิ่มกับแม่นมา
อ่า ครับ
เพื่อนตั้งหากเนาะนิมิตเนาะ
อืม แมนปู
ค่ะปู่
แม่น
เอาเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ตัวยังไงครับท่านผู้ชมครับ
อืม ฝันว่าคือว่าเราเขายกป้ายหนีบใส่ไม้
ครับ อ่า
แบบนี้หนีบเลย
ค่ะ เป็นงาม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
โอ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ผู้นี้
้ค่ะ
ที่ปู
เออโยกไม่ออก
โอ้ ครับผม
เออ
อืม
ครับ
โยกหา
ครับท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะบ่าวเถาเขียนให้ ตัวยังไงครับ เพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะเพิ่นเห็นบ่ชัด ครับผมนี่ครับ ปูอยู่กูแก้วครับ วิ่งบนแปดกับหกครับ ปูเน้นที่หกนาะครับปู
แม่น
สามตัวหางเดียว แปดหกหนึ่งครับ ปูเน้นที่หกหนึ่งนะครับ วงกลมให้ที่หกหนึ่งครับ หกสองแปดหนึ่งแปดหกตัวกันตัวร่องครับชุดอ่าปูนิมิตครับได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งด้วยครับพี่น้องครับชุดนี้บ่าวเถาเขียนให้หนึ่งสี่กลับไปน้ำครับสี่หนึ่งปูวาในนิมิตปูวาที่ปูเล่าให้ฟังครับ ยกไปครับนี่
ฝันว่าโยมยกป้ายหนีบใส่ไม้
ครับ ครับปู
ยกป้ายขึ้นปิ้นไปปิ้นมาหมุนไปหมุนมาสิบสี่สี่สิบเอ็ดปากว่าพร้อมเลย
อ่า ครับ
สิบสี่สี่สิบเอ็ดสิบสี่สี่สิบเอ็ด
ครับปู อ่ายกแข่งกันกับหกหนึ่งนี่บ่ปู
แม่นกับหกหนึ่งนี่แหละหกหนึ่งก็ปิ้งคือกันปิ้งมา
อ่า เอา
กระดาษคือกัน
วิ่งล่างวิ่งเก้านะครับเนาะเก้าสี่ สี่เจ็ดปูเน้นที่เก้าหกครับท่านผู้ชมนะครับเนาะโอ้
ก็บ่แม่นสิเว้าใส่เลขเจ้าของดอกว่าเราฝันก็เป็นฝันเนาะเออบ่
<laughs> ฝันก็เป็น
ค่ะปู่
แม่นสิซาดตัวญาติตัวโยมดอกคำ
ฝันนะครับปู ครับ
ไม่คำเว้าลงไปแล้วคำโยมซื้อมันบ่แม่นซื้อแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวได้ลอตเตอรี่ก็ได้แม่นบ่
ครับปู ครับผม
เสียงหลวงก็ได้มันคนเบิดประเทศเนาะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
เออมันของธรรมดาบ่เป็นตะเว้าเลยคำมันเฮาบ่มั่นใจแน่นะคำบ่ฝันอีหลีอ่ะ
ครับ แต่ว่าเลขคำนวณนี่กับแปดหกหนึ่งนาะปูเนาะ
แปดหกหนึ่งเนี่ยหกหนึ่งหกสองนี่ละนี่ละบ่ไกลนี่ดอกเลขนี่
หกหนึ่งหกสอง ครับ หางเดียวด้วยครับปูบ่หลายชุดของปูนี่ครับท่านผู้ชม
อืม นี่เราขีดแน่หกสองมันด้านมันพลาดมานี่ไงก็มามาดีลีแหละครับ
หกสองมาปู อ่า
ปู่
กับศูนย์แปดที่มันไปได้เลขก็มาศูนย์
อ่าขันมาศูนย์นะปู
แม่น
คือหกศูนย์นี่จะมาอีกนะปู
ไหวก็มาเขาดึงไว้ก็มาแล้วมาหกศูนย์อีหลีแล้ว
อ่า ครับ หกศูนย์ศูนย์แปดครับท่านผู้ชม
เออศูนย์แปดตัวหนึ่งอันที่มันสิมาได้ก็ก็
อืมถ้ามีศูนย์มันมาปู
แม่นศูนย์แปด มันเป็นนอกประเด็นแล้วล่ะมันเต้นไกลแล้วคำเขาดึงไว้แล้วดึงศูนย์นั่นแล้ว
ครับ
โอ้หกศูนย์แท้ๆดิ
ครับปู
ที่ออกดูแหละค่ะปู่
ยังว่าแล้วเขาดึงไว้อีหลีเลยมันออกนั่นน่ะมันไปแนวทางนั่นไหม
อ่า ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับบนนะครับเนาะวิ่งเน้นที่หกครับแปดกับหกปูวานะครับเนาะ อ่าถ้าคู่เด่นคือหกหนึ่ง หกสองนี่ปูวาเด่นร่องครับท่านผู้ชมสามตัวเน้นๆคือแปดหกหนึ่งครับผมเลขนิมิตปูครับสิบสี่ สี่หนึ่งครับ แปดหนึ่งแปดหกนี่ตัวกันตัวร่องนะครับเนาะเลขคำนวณปูล่างวิ่งเก้าครับ เก้าหกตัวเด่นตัวเน้นครับเก้าสี่สี่เจ็ดนี่ เก้าสี่สี่เจ็ดตัวกันตัวร่องนะครับปูเนาะเอากราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับ
มันมีตายเลย ยังปฏิเองเออ
นะครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับเดี๋ยวให้ปูอวยพรครับผม
นะ เป็นแนวทางเด้อญาติโยมก็ได้ขออยู่ดีเป็นสุข
ครับปู ครับ
ขอให้โชคให้ลาภขอให้ โชคให้มันช่วยปูได้ได้สิว่าบ่ช่วยได้มันถึงขั้นนี้แล้วได้
ครับปู
ค่ะปู่
ครับ
เออมันจะปล่อยกลางขั้นนี่บ่ไหวเลย
<laughs> ครับเอา
ที่ได้ไข้เกิดได้เลย
ครับเอาสาธุครับปู
เออสาธุอาลาภรนะ
ครับผม
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏทานติอายุวโนสุขัง พระลาเออขอให้เป็นพรทุกผู้ทุกคนเด้
สาธุ
อโยมมือคนที่อุ่น
ครับ
ที่มาช่วยปูก็ได้สั่งหอละครมาข้างกับทุกคนทุก คนทุกอันนั่นละ
ครับปู
ค่ะ
อืม
สาธุครับผม
ค่ะสาธุค่ะปู่
ครับเอาพี่น้องครับ อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเงินไหลน่องทองในเขาสุขทันเด้อครับ
มีสุขมี สุขสบายอยู่ทุกทุกคนนั่นแหละ
พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ